หมูปลาร้านะครับ แซ่บๆเหมือนกันละ อืม อืม โคตรได้ กราบสวัสดีฮะเช้าๆก่อนไปทำงานนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำนี่ครับหมูปลาร้านะครับนี่วัตถุดิบเรามีหมูและเครื่องปรุงนะฮะวิธีทำง่ายๆฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเดี๋ยวไปดูฮะเป็นยังไงนะครับเริ่มต้นน้ำตาลปี๊บกันนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ ง่ายๆครับซีอิ๊วขาวครับนี่ใส่เข้าไปครับ ต่อไปน้ำมันหอยนะครับง่ายๆครับ ใส่ไปครับ ทีเด็ดของเรานะครับปลาร้าแบบไหนก็ได้นะฮะเอาซื้อแบบง่ายๆนะฮะ ดมก่อน ชัดเจนนะ มาครับเทใส่นะฮะ นิดนึงนะเอาความนัวแล้วแต่ชอบนะครับขาดไม่ได้ฮะเติมสักหน่อยนะผงนัวนะฮะ ต่อไปฮะซีอิ๊วดำนะฮะเราจะใส่นิดหน่อยนะฮะเพื่อให้สีมันสวยนะฮะมาครับ นี่ใส่ไปเลยฮะให้สีมันสวยนิดนึงนะครับ นี่ครับได้แล้วฮะเครื่องปรุงเราจากนั้นทำการขยำนะครับ ให้มันเข้าเนื้อกันเลยนะฮะ นี่ครับ โอ้ได้แล้วนะครับหมูปลาร้าของเราฮะพักไว้สองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราเสียบไม้แล้วย่างกันเลยฮะอ่าครับไฟได้ที่แล้วนะฮะหมูเราก็ได้ที่แล้วนะฮะหมูปลาร้าเรานะฮะเดี๋ยวเราลองย่างกันเลยนะฮะ ดูดิ
Big size
มาครับด้านนี้ก่อนนี่
ยังไงวะเนี่ย
โอ้โหต้องลองชิมกันดูฮะ
อันนี้ทำบ่อยไหมคะหรือว่า
เพิ่งครั้งแรกครับที่ทำนะครับรับชมไปด้วยกันนะครับว่ามันจะอร่อยไหมนะครับ หอมๆอย่างนั้นเลยฮะสุกแล้วนะครับเนี่ย อ่าฮะเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มบิวบองของเรานะฮะโอ้โหดูดิ เดี๋ยวเราจะคั่วเลยครับมีหอมแดงแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระเทียมนิดหน่อยนะครับเทลงไปเลยฮะ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ คั่วเสร็จแล้วนะฮะมาทีนี้ฮะเดี๋ยวเราทำบิวบองกันครับน้ำจิ้มนะฮะอันดับแรกฮะใส่ไปก่อนเลย ที่เราคั่วเสร็จนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลาสามช้อนนะครับ พริกแห้งฮะใส่เข้าไป น้ำมะขามเปียกฮะ จากนั้นครับน้ำปลาร้านะครับ ใส่กะประมาณนิดนึงนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะฮะจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ผมชอบนิดนึงครับใส่ไป จากนั้นครับทำการปั่นนะครับ ถ้วย พริกเลยนะฮะอู้ยบิววองครับ ทำกินง่ายๆที่บ้านนะครับบิวบอง นี่ครับโอ้โหบิวบองนะฮะเดี๋ยวกินกับหมูปลาร้าเราโคตรเด็ดฮะบิวบอง นี่ครับเสร็จแล้วครับหมูย่างปลาร้าแล้วฮะกับน้ำจิ้มบิวบองนะฮะโหแล้วก็ผักต่างๆนะครับเอาครับไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงแล้วน้ำเก๊กฮวยมา เพื่อ เอ็ม ซี ครับหนึ่งสองสามจัดไป โอ้โคตรได้อ่าโอ้สดชื่นจริงฮะวันนี้อันนี้ผมตั้งชื่อใหม่นะชื่อบิวบองนะฮะแล้วก็หมูปลาร้าเรานะฮะอันนี้ผมทำกินครั้งแรกนะครับต้องลองดูนะครับ มาครับไทยและต่างประเทศนะฮะแซ่บๆเหมือนกันละ อืม อืมรสชาติดีครับ วันนี้เรียกที่บนไม่กินด้วยนะครับกินข้าวต้มไปก่อนปวดเหงือก เจียวบองยังเด็ดฮะบอกเลย อืมดูหมูเนี่ย ติดมันนะฮะ ดูดเลย หอมปลาร้า เอาวิธีผมลองไปทำกินได้นะครับ เหมือนทุกคนจะชอบนะ อืม ตรงนี้ก็สถานการณ์ก็แย่ลงเศรษฐกิจก็แย่ลงนะฮะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะดีขึ้นนะบอกเลย ตอนนี้ก็ขอเรียกร้องนะฮะ คนไทยหนึ่งเสียงนะครับ ขอวัคซีนดีๆหนึ่ง เข็มนะฮะ จะได้จบทุกทีครับทำมาหากินต่อครับเหนื่อยครับ ทุกวันนี้ก็หากินก็เหนื่อยครับ ถ้าไม่ทำธุรกิจออนไลน์ก็อยู่ยากนะบอกตรงเลย ว่าปัจจุบันนี้ อร่อยมากเลยน้ำจิ้มบิวบองนะครับ ใส่อย่างนี้เลยครับ อืม
หมูปลาร้าทำเหมือนหมูโบราณเลย
หมูปลาร้าก็ทำง่ายๆฮะ อยากให้เหมือนกรุงเทพไหมคงคงไม่หรอกมันจะสะใจกว่าเขาคงไม่ใส่ขนาดนี้หรอกครับ <laughs> ผมบอกนะ โคตรทีเด็ดจริงเน้นมัน ส่วนมาใช้เนี่ยเป็นสันคอนะฮะ
มันจะต่างคือหอมกลิ่นปลาร้า
เครื่องปลาร้ากลิ่นในชัดหอม บนโลกนี้ต้องมีปลาร้าครับบอกเลย สากลโลกไม่สงบสุขแน่ถ้าไม่มีปลาร้าครับ บิวบองฮะกินกับอะไรก็อร่อย สะใจจริงๆครับทำเองกินเองนักเลงพอฮะ อืม ขอบคุณ อี พี ต่างๆแล้วครับไปกินร้านเนื้อโกเบนะครับขอบคุณมากจริง รู้สึกว่าทางเพจจะชื่นชอบกันมากขอบคุณมากแล้วจะทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ บิวบอง หอมมะเขือลาวครับบอกเลย ใส่กับน้ำจิ้มบิวบองนะครับโคตรเด็ด อืม อืม โอ้อร่อยเกิน โอ้โคตรได้สะใจมากครับวันนี้ หมูปลาร้าครับย่างฉ่ำๆแล้วครับโห โคตรอร่อยเลยแต่นี่ก็เก็บไปกินตอนเที่ยงนะครับวันนี้ที่จริงลิซซี่บุญเนี่ยจะมากินด้วยแต่เจ็บเหงือกครับไม่รู้ไปกินอะไรมาเมื่อวานนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบสูตรนี้ก็ลองไปทำกินดูนะครับเช้าๆก่อนไปทำงานครับผมไปก่อนแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับเครื่องบินขึ้นแล้ว บ๊ายบาย